อันนี้จะเป็นการ Scan Model สามมิติหรือรถ Prosche เพื่อใช้ในการออกแบบหรือทำเป็น Surface เพื่อใช้ในการวัด และใช้ในการออกแบบชุดแต่งเป็นลำดับต่อไป โมเดลที่ได้ก็ความละเอียดก็ประมาณ ห้าสิบ ไมครอน หรือ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ไอการหมุนก็ขึ้นอยู่กับที่เราตั้งว่าจะตั้งเป็นกี่รอบ อันนี้ผมตั้งไว้ประมาณ สิบห้ารอบ ก็จะหมุนได้ประมาณ สามร้อยหกสิบ องศา ดังภาพดังวิดีโอที่เห็น ส่วนตัวไฟล์ก็จะได้ประมาณนี้